ว่า กอไก่ ป้อเอาใส่นี่ก่อน ป้อเอาใส่นี่ก่อน คือป้อเอาใส่นี่ อึ๊บ อึ๊บ มันสีน้ำตาล น้ำตาลนะว่าเหรอ สีน้ำตาล บ่ต้องมาหื้อป้อ เอาเขียนเลยลูก ต้องเขียนเลย ต้องเขียนเลย เขียนอีกอะ นี่ ขอไข่ นี่ A B C นี่ D E F นี่ G H นี่ H I สีหยังลูก สีแดง นะว่าแล้วสีแดง